คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมีอะไรกินบ้างมาดูกันนะผม ตอนนี้เราอยู่ที่เรือโนอาคูดนะครับผมคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ต่อคนนะ มาดูกันว่ามีเมนูอะไรน่ากินบ้างนะนี้เมนูแรกคือผัดไทยกุ้งสดนะครับผม นี่โอ้โห แล้วก็มีมันฝรั่งอบชีส อันนี้ก็เป็นผัดผักสี่สหายครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โนอาคูส
สปาเกตตี้ซอสหอยลายนะครับผมนี่เขาแยกเส้นไว้ด้วยนะ
ค่ะรับชมวิดีโอสาธิตวิธีการใช้เสื้อชูชีพในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
อ่าน่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดสับปะรดครับผมโอ้โห
ชั้นสองนะคะเชิญรับชมวิดีโอค่ะ
เหลืองอร่ามนะ น่ากิน ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิครับผมชากาแฟเครื่องดื่มนะครับผม สามารถมาเติมได้ หยิบเติมได้ มีนมด้วยนะครับผม มาดูฝั่งนี้กัน เป็นแกงเขียวหวานไก่ครับ ว้าว ร้อนๆเลย นี่เขาอุ่นอยู่นะ อ่า น่ากินมาก อันนี้ก็
Attention to the instructions for the use of the life vest in case of an emergency.
เส้นขนมจีนก็ อยู่ข้างๆเลย โอเค แล้วก็ แกงไก่มาซาล่าครับผม อุ้ยกลิ่นตีออกมาเลย น่ากินกันเลยแล้วก็มีไก่ย่าง
Ladies and gentlemen,
เครื่องเทศเครื่องเทศครับผม
this is a safety demonstration on how to use the life-saving equipment on a ferry.
ไก่ ย่างเครื่องเทศ หอม แล้วก็
Please give us your full attention and follow the instructions
เต้าหู้ ซอสมะขามครับ นี่ อันนี้เป็น เต้าหู้ซอสมะขามแล้วก็มีปอเปี๊ยะทอดเจครับด้วย
in case of an emergency.
แป้งนาน อันนี้เป็นแป้ง นานเอาไปกินกับ
Please note the locations of the life-saving equipment on the
มัสมั่นนะครับผม แล้วก็ มี เสิร์ฟกับเกล็ดปลานะครับผม แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับผม เป็นปลาทอดนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกลงเรือนะครับผม แล้วก็มีผัก
Put on a life vest.
โอ้ ผักหลากหลายมาก ไทยๆเลย อันนี้ผมชอบนะฮะผม แล้วก็มีนี่มาดูตรงนี้กัน ซุป เห็ดร้อนๆเลย
Fasten the three straps
โอ้โห อันนี้หอมมาก เปิดหม้อมานี่คือได้ กลิ่น
and tighten them.
อันนี้ต้มยำกุ้งป๊าบโอ้ย <laughs> ไม่คิดว่าจะล้นขนาดนี้
Or
โอ้กุ้งตัวใหญ่จริง โอเค เดี๋ยวพาไปดูโซน
secure straps under your legs.
แซลมอนซาชิมิกันว่าจะเป็นไง นี่ อันนี้เป็นในส่วนของ
Instructions for using a life.
แซลมอนซาชิมิครับผม นี่เราก็ สามารถเดินมาหยิบเป็นจานๆอย่างนี้ได้เลยนะครับผม
Put both of your arms through the strap.
มาหยิบนี่หยิบทีละจานทีละจานไม่
Hold the lifeboat close to your chest.
กินไม่ อิ่มก็เดินมาหยิบใหม่ได้ เพราะว่าเขามีเติมตลอดครับผม นี่ พี่เขา ก็
Please stay calm.
แลกกันสดๆตรงนี้เลยครับผม น้ำจิ้มซอสโชยุนะ
Locate the exit sign and proceed to the emergency exit in an orderly manner
ครับผม แล้วก็วาซาบิ อ่า ใครจะ เติมก็มาเติมตรงนี้ได้ เลย แล้วก็
and wait for further instructions.
เป็นซูชิหลากหลาย หน้าครับผม
In case of any danger in the waterway,
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
best wishes from the Marine Department and Ministry of Transport on a ferry.
ตรงนี้คือไฮ ไลท์เลยอันนี้ผมชอบมาก หอยชิลีอบเนยกระเทียมครับผม
Please
นี่ หอมมาก น่ากินมาก นี่เราสามารถเดินมา
There's another for you
หยิบเป็นจานๆอย่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำย่างด้วยนะ โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราสามารถเดินมาหยิบเป็นจานๆ แล้วก็ไปนั่งกินที่โต๊ะ แล้วก็กินไม่อิ่มก็เดินมาหยิบใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม
ตอนนี้เลยอาหารพร้อมแล้วนะคะลูกค้าทุกท่านสามารถตักอาหารได้เลยค่ะ
นี่ ลงมาข้างล่างนิดนึงคือ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดโซนของหวานกันดีกว่าครับผม นี่ อันนี้เป็นโซนของหวานนะ อันนี้เป็นสลัดบาร์ มีผักมากมาย แล้วก็มีน้ำสลัดมากมายนะครับผม แล้วก็มีสลัดผลไม้นะฮะ แล้วก็มีสลัดมันฝรั่งด้วยนะ อ่า
แจ้งในส่วนของห้องน้ำหญิงชั้นหนึ่งนะคะเดินลงไปที่ฝั่งซ้ายผู้ชายฝั่งขวา
อันนี้ผมชอบกินมากซีซ่าสลัด นี่น่ากินมากแล้วก็มีโคคัสไก่นะครับผม มีไส้กรอกมีโบโลน่า
ท่านใดที่ต้องการสูบบุหรี่ที่สูบบุหรี่จะอยู่ทางด้านหลังของชั้นสองนะคะและอีกท่านหนึ่งเสื้อชูชีพของเราจะอยู่ชั้นสองเช่นเดียวกันนะคะ
มีอะไรโอ้โหเยอะแยะมาก เด็กๆชอบปูอัดครับผม อันนี้น่ากิน แล้วก็มี ยำวุ้นเส้นครับ
วันนี้เรามีเครื่องดื่มต่างๆมากมายพร้อมให้บริการนะคะในส่วนของ
อ่าแล้วก็ ส้มตำไทยด้วยโอ้ น่าจะแซ่บน่าดู นี่คือก็จะเป็น่
เอ อ
ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม
ของเรานะ
มีแตงโมมีสับปะรดมีแก้วมังกร
มี นะคะเป็นที่ ที่บาร์ทางด้านหลังนะคะ
อันนี้ก็ ขนมไทยเราก็มีเหมือนกัน อ่าพานาคอตต้าเด็กๆชอบแน่นอน
เชิญอยู่นะคะที่ของเราเพื่อ
แล้วก็ บานอฟฟี่อ่าอันนี้หมดเดี๋ยวเขาก็มีเติมนะ แล้วก็เครปบรูเล่นะครับผม ว้าวน่ากินแล้วก็มีเค้กหน้าต่างๆ ตรงนี้เลยมีเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เค้กส้มด้วยนะครับผม อันนี้เป็นโซนเครื่องดื่มครับเราก็สามารถเดินมาสั่งเครื่องดื่มตรงนี้ได้เลย หรือจะสั่งที่โต๊ะก็ได้นี่มีเครื่องดื่มม็อกเทลค็อกเทลน้ำผลไม้นะครับผมแล้วก็มีน้ำองุ่นก็มี หรือน้ำลำไยสดมีฟองก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่จริงแต่จริงๆแล้วเขามีฟรีเครื่องดื่มด้วยก็คือ welcome drink แล้วก็ฟรีน้ำเปล่าที่เติมได้ไม่อั้นเลยนะครับผมนี่คือบรรยากาศ คนเดินตักอาหารแล้วครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาล่องเรือแบบนี้นะครับผมจองมาได้เลยครับที่บริษัท Vanseven จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยโอ้โหนี่เครื่องดื่มของเรา